โลเลียก็ลาหน้าอยู่ คือคือใจดีทุกคนดีดีก็มาสู้สู้ลาทุกคนชาปาโลเลียชาปาชาปาโลเลีย
แดนหนองน้ำใหญ่ ป่าไข่มดแดง ดงแมงกินูน สมบูรณ์ด้วยเห็ด มีนกเป็ดน้ำ เลิศล้ำสามัคคี ตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ นับย้อนหลังไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวดง ได้จัดตั้งขึ้นภายใต้สังกัด สำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติ โดยใช้ที่ตั้งในโรงเรียนหนองบัวดง เป็นที่รู้จักกันในนาม ชั้นอนุบาลสามขวบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวดง ก่อสร้างอาคารสำนักงานที่ทำการใหม่ และมอบพื้นที่ที่ทำการหลังเก่า ให้ใช้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.หนองบัวดง บนเนื้อที่สองไร่ ณ หมู่สอง บ้านโนนสมบูรณ์ จนถึงปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวดง เปิดสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาล อายุ สองถึงห้า ปี ให้บริการครอบคลุมทั้ง เก้า หมู่บ้าน ในตำบลหนองบัวดง โดยจัดบริการรถตู้รับส่ง มีเด็กในการดูแล หนึ่งร้อยแปด คน ครูผู้ดูแลเด็ก หก คน มีแม่บ้านหนึ่งคน และนักการภารโรงหนึ่งคน บริหารงานภายใต้คำขวัญที่ว่า เรียนผ่านเล่น เน้นคุณธรรม โดยยึดปรัชญาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ เรียนรู้อย่างสนุกสนาน เด็กปฐมวัยเบิกบาน มีพัฒนาการที่ดี ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวดง เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน มุ่งพัฒนาเด็กปฐมวัยในทุกด้าน บนพื้นฐานสิ่งแวดล้อมที่ดี บุคลากรมีคุณภาพ อันเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยของชาวตำบลหนองบัวดง ตลอดระยะเวลา แปด ปี แห่งการพัฒนาตามนโยบาย ศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ ส่งผลให้มีจำนวนเด็กเล็กในศูนย์เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองบัวดง มีอาคารที่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย มีแสงสว่าง และการระบายอากาศเพียงพอ เป็นสัดส่วน มีประตู รั้วรอบ มีกริ่งสัญญาณกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน อุปกรณ์ถังดับเพลิงพร้อมใช้งาน ซ้อมแผนอัคคีภัยปีละหนึ่งครั้ง มีพื้นที่การจัดกิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมในร่ม สะอาด ตลอดจนสนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นได้มาตรฐาน ปลอดภัย และส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ภายในตัวอาคารจัดให้มีห้องนอนที่เป็นสัดส่วน มีอากาศถ่ายเทสะดวก มีห้องกิจกรรมที่จัดมุมเรียนรู้ ให้เด็กได้เลือกเรียนรู้ตามความสนใจ นอกจากนั้นยังมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนสำหรับเด็กและผู้ปกครอง สามารถเลือกอ่านหนังสือ สื่อวิดีทัศน์หลากหลาย มีห้องส้วม ห้องอาบน้ำ สถานที่แปรงฟันสะอาด ถูกสุขลักษณะและเพียงพอ มีห้องครัวที่ได้มาตรฐาน เป็นสัดส่วน สะอาด สำหรับประกอบอาหารที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร อุปกรณ์เครื่องครัว และภาชนะได้มาตรฐาน สะอาดปลอดภัย ห้องรับประทานอาหาร อาหารว่าง ติดมุ้งลวดป้องกันแมลง มีที่นั่งเพียงพอ นอกจากการพัฒนาโครงสร้างดังกล่าวแล้ว มีการจัดสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว และมาตรการรักษาความปลอดภัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก ทั้งนี้ การพัฒนาทั้งหมดที่กล่าวมา อยู่ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนตำบล และประชาชนตำบลหนองบัวดง ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นประการแรก เราก็จะยังยึดมั่นในมาตรฐานการดูแลเด็กปฐมวัย ให้เขาได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป